สวัสดีครับ พี่เชษฐ์
ครับสวัสดีครับ
พี่ปิ๊กครับสวัสดีครับ วันนี้ผมเป็นเกียรติมากเลยนะที่ได้มาปล่อยรถพี่ติดตามมานานยังฮะรถบ้านชวลิตนี่
ครับ เป็นชาวลิตติดตามมาก็นานพอควรครับพอดูจากรูปแบบแล้วรถสวยๆทุกคันครับสถานภาพเต็นท์ก็ยอดเยี่ยมสะอาดพื้นที่ผมดูมาประมาณ5
โอ้ พี่
ไร่จากเพจที่ลงไปครับ
ครับพี่ขอบคุณมากเราพูดความจริงนะ
ครับ ครับ
แน่นอนนะพี่นะ
แน่นอนแน่นอนครับ
ครับอันนี้รับประกันเครื่องเกียร์ให้1 ปี
1 ปี 10,000 โลครับ
10,000 กิโลนะครับแล้วก็เรื่องน้ำดันไม่ต้องกลัวนะฮะอันนี้ออกสื่อเลยนะฮะ
ครับ ครับ
คันนี้เปลี่ยนเครื่องเรียบร้อยแล้ว
ถึงจะยกเครื่องมาแล้วแต่ว่าก็ยกเครื่องใหม่เปลี่ยนจากสูตรไม้เลย
ศูนย์มาสด้าเลย
ครับ
อันนี้ยืนยันกับพี่เขาเลยนะฮะว่ารถคันนี้เปลี่ยนเครื่องจากโชว์รูมมาสด้ามานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจได้ว่าเรารับประกันต่อให้พี่เลย1
ครับ ครับ
ปี 10,000 กิโลนะครับเครื่องเกียร์นะครับพี่นะ
ครับ ครับธรรมดาชอบเครื่องดีเซลอยู่แล้ว5-16 กิโลครับ
ทุกได้แน่นอนเลย 15-16 กิโลนีู้
ในที่ด เพจผมว่าผมถูกใจ
เห็นรถตัวจริงแล้วเป็นยังไงบ้างครับพี่ชายพี่สาว
ชอบสวยสวยครับ
นะ สวยมากนะ
รถสวยมากค่ะ
พี่ปิ๊กก็บอกสวยพี่ชายก็บอกสวยนะ
ครับ ครับสวยครับ
ฮะเคยไปดู
มุ่งมาที่นี่ที่เดียวเลยครับ
โอ้โหพี่เขา
ชอบมาก
มุ่งมาที่นี่ที่เดียวเลยนะฮะน้องชาวลิตขออวยพรให้พี่นำรถไปใช้แล้วมีความสุขความเจริญนะพี่นะฮะคิดสิ่งใดหวังว่าปรารถนานะครับ
ครับผม ครับ
เหมาก่อสร้างนะฮะขอให้ได้งานเยอะๆขอให้เปิดแล้วก็ขอให้พี่สำเร็จรุ่งเรืองไปด้วยดีนะฮะ
ครับผม ครับผม
ไปไหนเดินทางปลอดภัยนะฮะคลาดแคล้วทุกประการนะฮะหลับได้เงินหมื่นตื่นได้เงินแสนหัวเราะได้เงินล้านพาไปไหนแล้วมีแต่ความอบอุ่นร่มเย็นเป็นสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับพี่นะขอบคุณมากๆนะฮะ
ครับ ครับ ครับขอบคุณจากใจจากคุณชวลิตมากครับ
ขอบคุณทั้งหน้าครับพี่ปิ๊กครับนะฮะขอบคุณนะครับท่านไหนอยากได้รถดีๆนะฮะสวยๆมาหาผมได้นะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับนะฮะ
ครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะอีกหนึ่งคันครับ
ได้เลยครับพี่ชายฮะขอบคุณมากๆครับพี่นะฮะขอบคุณนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับปล่อยรถกันรัวๆเลยนะครับเดือนพฤศจิกายนช่วงนี้ช่วงหน้าหนาวใกล้ปีใหม่แล้วนะครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
FC นะฮะมีแต่ความสุขความปรารถนาดีกันนะฮะไปแล้วนะครับ MAZDA CX-5 นะครับขอบคุณมากครับนะฮะ MAZDA CX-5 ดีเซลอีกหนึ่งคันที่เราปล่อยรถไปนะฮะสวยมากนี่ไปที่กาญจนบุรีเลยนะครับท่ามะกาเลยนะฮะ FC มา 3 ปีแล้วนะครับไว้ใจที่เชื่อใจรถบ้านคุณชวลิตอยากได้รถยนต์มือสองมาหาผมนะฮะตรงข้าม central salaya รถบ้านคุณชวลิต Chawalit Car ครับ